สวัสดีค่ะทุกคนอาลูเมิงลาวาใช่ไบางคนตะโชกะอยากจะวิพาควิจารณ์วิแพงใช่ไหมวิจารณ์ได้วิพาพได้วิแพงหรือยังแต่ดาวิแม่หาข้อมูลดีๆมาวิพาควิจารณ์ก่อนหาข้อมูลอะเชลลิติชาชาบิมาวิแพงบ้า ถ้าผิดอกเกวี่มาเรโซย์พร้อมจะแก้ไขเปลี่ยนผู้อัตเตมบาเวแล้วก็ปีรกไม่กลัวที่จะขอโทษต้องเัมผู้มาเจ้าบาบูพร้อมจะแก้ไขเสมอเ,ยยอเจียนอัตเซนเตมบาเวเช่แต่จาวิแม่บางคนโชคกะไม่ใช่แบบนั้น เออหมาเบูตัวเขาก็ไม่รู้ตูดูกาเลมาตีบูตัวเขาก็ไม่ศึกษาตูดูกาลเละไมาลีลาบูแค่ไม่เคยได้ยินมนาเจ้าผู้ยหญงเนี่ยชอบไปด่าเขาตุ้มยากกตัวเซจินจ่าเลยชอบไปวิพากวิจาร์เขาตุ้มยากกวิพษนจินจ่าเลเายลแล้วก็ปิดอก เวลาจะวิภาวิจาร์วิพนด์อเมโซเชนพูดจาดีๆก็ได้กังกังเปลียวลุออย่าเลอ่าตัวนี้ไม่ใช่แบบนี้นะอาดิส卡尔องกาติลมหเาบุนเนาะตัวนี้ผิดนะดิสล尔ลงกามาเดนะ๋อเนาะตัวนี้เป็นตัวนี้นะแบบนี้นะดิฮากาติลมิวเนาะถ้าวิจาร์ณแบบนี้โอเครับได้พร้อมจะแก้ไข ไอ้หล่อ <noise> မ<楽>ျိုးวิพากษ์เนี่ยဆိုရင်လက်ခံတယ်ပြင်มั้ยแต่อันนี้ไม่ใช่だใบแม้อคุกก็ไอ้หล่อไม่เหมาะปูไม่ใช่วิจารณ์อันนี้เข้ามาด่าอคุกก็วิพากษ์ด่าไม่เหมาะปูဝင်ละเสียด่าแบบนี้ไม่เอานะคะไอ้หล่อမျိုးไม่อยู่ปูเนาะไม่หลุดปูเนาะแค่นี้แหละเอาละปูเนาะ